สวัสดีครับ staff บ้านคู่ บ้านเอมน้ำวันนี้น้องเอมมารายงานตัวน้องเอมจะพยายามพูดให้เหมือนเดิมเมื่อกี้เพราะว่าคลิปเมื่อกี้เมมเต็มไปแล้ว ก็วันนี้น้องเอมอารมณ์ดีก็เลยจะแทนตัวเองว่าน้องเอมโอเค ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะขอบคุณ อาริกาโตะพี่ๆทุกคนในในบ้านคู่ใน staff ไม่ใช่แค่ staff หรอกทุกคนเลยละกันที่ พูดแทนน้ำด้วย น้ำอยู่นี่เห็นไหม Hi วันนี้น้ำอาจจะน้ำอาจจะขาวมากจนเกินไปนั่นแหละ น้ำก็ฝากมาบอก ว่าน้ำก็ใช่แหละนะเธอโอเค เธอก็อยากจะพูดแต่ว่าพอดีเจ็บคอนิดนึง ก็น้ำก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ ที่ที่โหวตให้เราทั้งคู่ แล้วก็สนับสนุนผลงานเราทั้งสองคนเลย แล้วเราก็รักบ้านใช่ เรารักบ้านคู่มากๆนะ แล้วก็อยู่กันไปนานๆนะโย โอเคไหม โอเค bye bye say bye bye ก่อนเร็วเธอ bye bye.